เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าอัดละอัดละ อัดละอัดละ อัดละ โอเคฮะ ในคลิปนี้เรา มากับ คุณไอซ์นะฮะ แล้วก็ผมได้เปรียบใช้เป็นผลแมกมาแล้วนะคะ ซึ่งคุณไอซ์จะพาผมไปลงดันในวันนี้นะฮะ ก็จะแบก แบบ <laughs> แบกแบบสุดสุดจ้าบอะ ผมบอกเลยเซตแค่นี้พร้อมลุยแล้ว ดูเขาเติมเยอะ มากเลยนะฮะ โอ้เติมเยอะจริงๆอะ โอเค ผมไม่มีอะไรเท่าเขาเลยอะ ซึ่งเขาบังเวลาผม โอเค ในที่สุดก็เข้าละ แต่คลิปนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ไปฟาร์มนอกรอบมาจนเลเวล105เอ้ย257นะฮะ จากเลเวล280ป่ะ เอ้ย180ตอนนี้เป็น257ละ เอาวันไหนดีครับคุณไอ คุณไอเอาวันไหนดี เอา easy เหรอ โอเค easy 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 guy อ่ะ พร้อมลุย พร้อมลุย เดี๋ยวไปดูฝีมือ โอ้โหแต่ค่าหัวแสนหนึ่งเลยนะ ก็ไม่น่าจะแบบ เฮ้ยเฮ้ยบัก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 อะไรไปเนี่ย เอ้า ทำไมติดอยู่หน้าเนี่ย อ๋อโอเค มันช้า มันช้า เกมช้า เกมช้า เฮ้ยไอการพร้อมลุยละ ไอการพร้อมลุยละ กับไอการที่ผมมาลงดันครั้งแรกนะฮะ เพื่อที่จะเก็บตังค์เก็บ gem มาไว้สุ่มผลนะฮะ แจกผู้เล่นใหม่ เอาแล้วคุณไอซ์แล้วคุณไอซ์ไม่ขยับตัวเลย โอ้ แชร์ไป เอาไอ้ คุณไอซ์ต้องแบกผมจริงๆอะนะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวจริง โอเค เดี๋ยวบินกัน ชึบ มันตายได้นี่หว่าลืม มันตายได้แล้วก็ โอ้ซันตื่นซะด้วย โอ้ my god แต่ ทำไมรู้สึก skill มัน delay delay ยังไงก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์ผมนี่แหละครับไม่ดี โอเค หรือว่าเป็นทุกกัน ไม่รู้ว่าเป็นทุกเครื่องหรือเปล่านะ ที่แบบ delay แต่ว่าตอนผมตีบอสทีไรมัน delay ทุกทีเลยนะ ใช่แล้ว โอเคเรียบร้อยฮะ เป็นไงโหดไปล่ะ บินขึ้นฟ้าก่อน wave 4แล้วยังไม่ถึงนาทีเลย เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้เคลียร์ทีเดียวตายหมดเลย โคตรจ้าบเลย คุณไอเขาแค่แบบยืนยืนเฉยๆแล้วแบบเอ้า ตายกันเลยฮะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว โหเดี๋ยวเขาแบบเข้าไปแทงเลยอะ มันแทงเลยแทงแทง แทงให้ผมหน่อยครับพี่ขอนี่ไปเก็บก่อนปึ๊บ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 อ่ะมันเขาจะพิมพ์อะไรบางอย่าง อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้เอาไปก่อน ปึ๊บ ไม่ไหวจริง มาละ อาจดูความเคลื่อนไหวแต่เขา skill อะไรนะ ว้าวเป็น skill ทำให้มอนเด้งเหรอ ผมรอดาบเอ็กมัดเลยเดี๋ยวดาบเอ็กมัดมาทำแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เริ่มน่ากลัวนะ อะไรเป็นดาบรอหรือเปล่าไม่ใช่ดาบเป็นมะ ว้าวแล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบได้แบบเยอะเลยนะคะพอดีแบบขี้เกียจให้คนดูมาดูอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแบบ เราไปดู โดราเอมอนรอนะฮะ อู้งานขั้นสูงสุดโอเคเดี๋ยวก็ให้คุณไอซ์เขาแบกไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวคนไอซ์เขาเบื่อเดี๋ยวคนไอซ์ก็บอกผมเองแหละ แต่บอกเลยว่าโคตรชิลเลย คงไม่น่าเบื่อหรอกหรือเปล่า เดี๋ยวผมฝากโปรโมทด้วย RIP IP แก่คุณไอซ์เองไม่ใช่ โอเคฟาดลงไปแล้วโอเคเดี๋ยวขอตัดไปดู ผมขอไปดูนี่ก่อนฮะโดราเอมอนอู้งานแป๊บหนึ่งนะ ไปดูโดราเอมอนละ <laughs> เปิดตะเกียงเกณฑ์ให้อ๋อไม่มี แต่เป็นม้าหัวแล้วเนี่ย ใช่ย่อย ใช่ย่อยใช่ย่อย ไปดูโดราเอมอนกันดีกว่า ไม่รู้เขาพิมพ์ไทยได้หรือเปล่า พิมพ์นี้ไว้ได้ เขาไม่ได้บอกผมว่าเขาพิมพ์ไทยได้เปล่า โดราเอมอนละ โอเค น่าจะอ่านได้แหละ โอเคแล้วก็ฝากร้าน Snow Shop ด้วยนะครับ ที่แบบกำลังใจให้นะฮะ นี้ก็แบบ จัดหนักจัดเต็มนะครับผมกำลังพิมพ์ในบางอย่างนะฮะ มาพูดตรงนี้พิมพ์ไม่ใช่ว้าวฟิวคามุย อยู่เป็นเพื่อนกัน โอเคครับเดี๋ยวอีกใจหนึ่งผมไปดูโดราเอมอนละ โอเค วาดค้างไว้ โอ้
2,000 years later.
อันนั้นพอลงเดินเสร็จมันก็ว่าผมมาในหน้าธรรมดานะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่ามัน save Data หรือเปล่า แล้วก็ save เรียบร้อยก็ขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะที่แบบมาช่วยผมลงดันในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ Snow Shop ด้วยนะคะที่มาเป็นสปอนเซอร์นะคะแล้วก็เดี๋ยว พามาดูเลยดีก่อน แถวที่ผมเติมมาจากร้าน Snow Shop เลยอันนี้นี่ เลย ตรงนี้ เรือลู เป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวผมไปบอกคุณไอซ์ว่าเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะ บุย